วันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกท่านมาคุยในเรื่องของการ management การจัดการซึ่งเป็นงานที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าปวดหัวทุกวันเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราจัดการได้ดีที่สุดในชีวิตก็คือตัวเราเองใช่ไหมวันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำวิธีการจัดการชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับที่ผมได้ไปถอดบทเรียนมาซึ่งผมเรียก framework นี้ว่า Four Pillar of Life Management จะเป็นอย่างไร 4 เรื่องนี้จะมีอะไรบ้างลองไปรับฟังกันทีละข้อเลยนะครับ
Mission to the Moon Podcast.
สวัสดีครับพบกับรายการ Remaster วันนี้อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับวันนี้ตอนพิเศษนะครับถ้าหากว่าใครรับชม Remaster ในตอนนี้นะครับเรามีแจกโค้ดส่วนลดพิเศษในการสั่งซื้อนี่เลย Planner นะครับ Retreat Planner 2023 Mission to the Moon นะครับซึ่ง Planner ในตัวนี้นะครับเปิด Pre-sale แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2022 นะครับโดยในรอบ Pre-sale นี้ราคาเต็มจาก 990 เหลือ 890 เท่านั้นนะครับและสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตในคลิปนี้เลยนะครับก็คือโค้ดส่วนลดที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านเป็นของขวัญในการรับชม Remaster ในตอนนี้เลยยังไงสังเกตโค้ดส่วนลดในตอนนี้กันดีๆนะครับ Remaster ในตอนนี้นะครับสนับสนุนโดย Trustbox ครับบริษัท Fulfillment Pick Pack ที่เราได้ทำการแพ็ค Planner ส่งให้ถึงทุกท่านเลยนะครับ ต้องบอกว่าการพัฒนาตัวเองให้มีระบบการจัดการชีวิตที่ดีนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจก่อนว่าเราต้องพิจารณาเรื่องของการใช้ชีวิตโดยแบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักด้วยกันนะครับผมแบ่งออกเป็น4เสาหลักแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายที่สุด เสาแรกครับนั่นก็คือเรื่องการใส่ใจตนเองนะครับหรือว่าเรื่องเซลฟ์นะครับสิ่งที่เราทำแล้วสามารถต่อยอดในเรื่องของคุณค่าทางจิตใจของเรานะครับอยากตื่นมาทุกๆวันและอยากจะลืมตาขึ้นมาเพื่อสร้างคุณค่าบางอย่างในการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับเสาที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพหรือว่า health ส่วนอันที่3นะครับนั่นก็คือเสาในเรื่องของการใส่ใจด้านการเงินหรือว่า wealth นั่นเองเขาบอกว่าโดยปกตินะครับคนเราเนี่ยนอกจากจะต้องเก็บเงินเก่งแล้วก็จำเป็นที่จะต้องต่อเงินเก่งด้วยนะครับและเสาต้นสุดท้ายที่สำคัญมากจริงๆและคนส่วนมากมักจะหลงลืมกันนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship นั่นเองนะครับนี่คือโครงสร้าง4เสาหลักที่เราจำเป็นที่จะต้อง manage ให้ดีครับทีนี้ถามว่าเราจะทำให้4เสานี้แข็งแรงได้อย่างไร เราก็จำเป็นจะต้องมีแผนการในการจัดการหรือว่าระบบในการ management ซึ่งผมจะขอเริ่มต้นกับเรื่องแรกที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการจัดระบบใหม่นะครับหรือว่าการสร้าง system ที่ส่งเสริมให้4เสาต้นนี้แข็งแรงนะครับเขาบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการบันทึกผลที่สามารถวัดเป็นผลลัพธ์ได้นี่เป็นคำ keyword สำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับมีประโยคดังนะครับที่กล่าวว่า what get measure นะครับ get manage นั่นเองอะไรก็ตามที่มันวัดผลได้เนี่ยมันจะ สามารถที่จะจัดการได้และสามารถที่จะมองเห็นเป็นรูปธรรมสำเร็จได้นั่นเองครับดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องการจะจัดระบบอะไรต่างๆให้ง่ายๆนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนำมันมาแปลงสารและผ่านการนะครับบันทึกผลหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าการ tracking นั่นเองไม่ว่าคุณจะสนใจเรื่องอะไรอยู่นะครับคุณอยากจะให้ปีนี้ธีมในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความมั่งคั่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเก็บออมนะครับการเก็บสินทรัพย์ก็จะเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวัดผลว่าคุณเก็บมันได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไปนั่นเองครับและอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยส่งเสริมให้การวางแผนชีวิตดีขึ้นนะครับก็คือการบันทึกได้เป็นระยะเวลาที่มากกว่าแค่สัปดาห์แต่สามารถที่จะวางแผนได้เป็นระยะเวลาที่เป็นเดือนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราตื่นมาในเดือนใหม่นะครับถ้าหากว่าเรามีแผนที่ชัดเจนแล้วมีการลงตารางไปเรียบร้อยแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างในเดือนนี้ธีมในการใช้ชีวิตของเดือนนี้เป็นอย่างไรนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสิ่งที่โฟกัสได้ ตรงประเด็นตรงเป้ากับสิ่งที่เราอยากทำเพราะฉะนั้นการจดบันทึกนะครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานในระดับเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่พึงกระทำเป็นอย่างยิ่งเลย Monthly Calendar นะครับซึ่งถามว่ามันมีข้อดีอย่างไรผมแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกมันช่วยให้เรา reminder หรือว่าจดจำได้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับในตลอดรอบเดือนที่เราจะเจอและเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการโฟกัสนะครับทำให้เรารู้ว่าเราต้องโฟกัสอะไรบ้างในตลอดเดือนที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่นะครับ โอเคครับหลังจากที่เรามีระบบในการสร้างการจัดการที่ดีแล้วนะครับมีการวางแผนเป็นระยะยาวมากขึ้นนะครับจากแค่วันต่อวันเนี่ยกลายเป็นระดับเดือนอย่างที่ผมบอกแล้วผมจะมาขอเล่าถึงรูปแบบในการ manage ข้อที่2นะครับนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายเขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีนะครับจำเป็นที่ต้องยึดหลักที่เรียกว่า SMART ครับ SMART ย่อมาจาก1ครับ specific ครับหรือว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ2ครับ measurable นะครับหรือว่าสามารถวัดผลได้3ครับ Attainable นะครับหรือว่าสามารถทำได้จริงด้วย ตั้งเป้าหมายแล้วต้องทำได้จริงด้วยนะครับและ4ครับคือ relevant เกี่ยวข้องกับความชอบส่วนตัวของคุณถ้าหากว่าตั้งเป้าหมายไปแต่ว่าไม่เป็นสิ่งที่คุณชอบเลยเนี่ยอาจจะทำให้เฟลตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยก็ได้นะครับส่วนสุดท้ายครับ T ครับ time bound หรือว่าการมีกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยหลายๆ ครั้งนะครับเราตั้งเป้าหมายไปแล้วแต่ว่าเราไม่มีกรอบเวลาว่า deadline มันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็จะ fail นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดจบมันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับเทคนิคที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับในการที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมันสำเร็จได้ก็คือผมเน้นเลยครับในการเขียนสิ่งที่ผมอยากจะทำให้สำเร็จภายในปีนั้นๆอาจจะเป็นครึ่งปีก็ได้นะครับทุกวันนี้1ปีเนี่ยก็อาจจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไปผมเรียกสิ่งนี้ว่า half year goal setting นะครับซึ่งหลักการมันง่ายมากเลยครับคุณแค่เขียนอะไรก็ได้นะครับที่คุณตั้งหวังไว้จริงๆแต่ถามว่าเขียนแค่นั้นพอไหมสำหรับผมไม่พอนะครับมันต้องมี action plan ด้วยมันต้องมีสิ่งที่เราจะเอาไปลงมือปฏิบัตินะครับวางแผนติดตามผลอย่างไรประเมินตัวเองอย่างไรนะครับซึ่งเป้าหมายเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพสำเร็จของตัวเองที่มีความเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นและไม่หลงทางครับอย่างน้อยเรามีเป้าหมายไว้แล้วเราจะได้สนุกกับสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ครับ ต่อมานะครับอย่างที่ผมบอกไป4เสาหลักไม่ใช่ความสำเร็จในแค่ด้านการงานการเงินแต่ความสัมพันธ์ก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันถ้าหากว่าเราสามารถ manage ได้ดีนะครับถามว่า manage ความสัมพันธ์ทำอย่างไรผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะตอบยากมากๆแต่สำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันมีทริคในการที่จะวัดผลมันเหมือนกันนั่นก็คือการจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับพยายามวิเคราะห์ให้ออกว่าองค์ประกอบอะไรที่ทำให้อารมณ์เราขึ้นลงได้บ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนและควบคุมมันเป็นอย่างดีครับเทคนิคที่ผมใช้ในการควบคุมอารมณ์นะครับก็คือการเขียน mood tracker ของตัวเองถามว่า mood tracker เป็นอย่างไรนะครับก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกนั่นแหละว่าวันนี้คุณอารมณ์ดีอารมณ์ปานกลางหรืออารมณ์แย่นะครับอย่างน้อยรับรู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรก่อนและลองบันทึกดูครับว่าวันนี้เราอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีเรามีผลกระทบกับคนรอบข้างอย่างไรบ้างนะครับพอเริ่มเขียนนะครับอาจจะลองใช้เป็นสีดูก็ได้นะครับในการแทร็กมันอย่างเช่นสีเขียวอารมณ์ดีครับสีเหลืองกลางๆไม่ค่อยมีอะไรดีแบบก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับหรือว่าสีแดงเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดมากๆเลยที่ทำงานนี่ไม่ไหวจริงๆนะครับและถ้าคุณลองแท็กเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น7วัน14วันหรือ1เดือนนะครับเมื่อรับรู้แล้วนะครับว่าอารมณ์ของตัวเองเป็นอย่างไรเราก็ต้องช่วยเสริมให้อารมณ์ของเรามันมีความเสถียรมากขึ้นดีมากขึ้นเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากเลยนะครับในการที่จะสร้าง tracker ของตัวเองโดยเฉพาะในด้านสภาวะอารมณ์เพื่อให้ทุกอย่างไม่ล้มพังทลายไปเสียก่อนครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการพยายามอ่านสิ่งที่อยู่ในใจเราจริงๆถามว่าการอ่านสิ่งที่อยู่ในใจเราจริงๆทำอย่างไรได้บ้างผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เรา apply นะครับ3ข้อที่ผมบอกไปเบื้องต้นมาสู่การ reflect ตัวเองในช่วงระยะเวลาที่เรากำหนดไว้สิ่งเหล่านี้นะครับผมใช้วิธีการในการทำ end of the year reflection นะครับซึ่งหลักการในการทำ end of the year reflection นะครับมันต้องเริ่มจากการตั้งคำถามที่ดีก่อนคำถามที่ดีในชีวิตนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตอบเรื่องราวต่างๆได้อาทิเช่นนะครับ ในปีที่ผ่านมาผมมีเรื่องอะไรที่ผมรู้สึกว่าเป็น moment ที่ผมประทับใจมากหรือนะครับสิ่งที่เป็น challenge ที่เกิดขึ้นตลอดการที่เราวิ่งมาตลอดเนี่ยมันคือเรื่องอะไรครับผมก็จะบอกไปว่าอ๋อมันอาจจะเป็นงานที่มากขึ้นนะครับตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบงานมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะบันทึกได้หมดเลยแต่พอเรามาดูคำตอบของเราแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันไม่มีแค่ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะแต่มันมีคำตอบที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องนั้นต่างหากนะครับและคำตอบตรงนี้เนี่ยไม่มีใครจะตอบได้ดีมากกว่าตัวคุณเลยครับ ซึ่งหลักการทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะสามารถทำได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณมี action หรือว่าการลงมือทำนั่นเองการลงมือทำสำคัญกว่าแค่การฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือหรือว่าศึกษาจากคนที่เคยทำและประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับคุณจะได้นำสิ่งเหล่านี้นะครับไปเป็นแก่นในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งผมคิดว่าหลักการทั้ง4ข้อนะครับสามารถที่จะลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคุณผ่าน Planner ปี 2023 ที่ทาง Mission to the Moon นะครับได้วางแผนมาแล้วว่า 4 เสาหลักของชีวิตนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เรานะครับดีไซน์ Planner ออกมาในรูปแบบของธีมที่เรียกว่า Retreat Planner นั่นเองถามว่า Retreat คืออะไรนะครับ Retreat เนี่ยจริงๆในความนิยามความหมายเนี่ยมันมีหลากหลายแต่สำหรับเรานะครับ Retreat คือการที่จะหยุดพักเพื่อพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราณปัจจุบันโลกเราเปลี่ยนไปมากมายนะครับมี challenge เกิดขึ้นมีตัวเทียบเปรียบเทียบเต็มไปหมดเลยในชีวิตนะครับอยู่ที่ว่าเราเอาตัวเองเนี่ยไปวัดกับไม้บรรทัดตัวไหนมากกว่านะครับถ้าหากว่าเราไปวัดกับคนที่สำเร็จแล้วเนี่ยชีวิตเราก็จะยากมากถ้าหากว่าเราไปวัดกับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะไม่ใช่ตัวเปรียบเทียบที่ดีก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือคุณรู้หรือยังว่าชีวิตคุณเนี่ยต้องจัดการกับเรื่องอะไรบ้างและต้องหยุดพักเพื่อพิจารณาในเรื่องอะไรบ้างและสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ Planner นะครับเราเปิด Pre-sale ตั้งแต่วันนี้เวลานี้เลยครับตอนที่คุณฟังรายการ Remaster อยู่นะครับไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2022 นะครับซึ่ง Pre-sale พิเศษมากจากราคา 990 บาทนะครับเหลือ 890 บาทนะครับซึ่งสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับออกทุกปีเป็นจดหมายเหตุประจำ Mission to the Moon เลยครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนเปิดรายการนะครับถ้าหากว่าใครที่รับชมอยู่และได้เห็นโค้ดส่วนลดที่ขึ้นมาในรายการตลอดระยะเวลาการชมนะครับกรอกโค้ดส่วนลดนี้นะครับใน LINE OA @mission to the moon นะครับเข้าไปกดสั่งซื้อและคุณจะได้รับส่วนลดไปเพิ่มอีกนะครับจาก890 บาทนะครับก็ลดไปอีก90 บาทเหลือ800ถ้วนนะครับราคานี้พิเศษจริงๆครับในปีนี้นะครับ Planner ได้รับการแพ็คของอย่างมีคุณภาพจัดส่งเร็วปลอดภัยกว่าที่เคยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราได้ร่วมมือกับ partner ผู้สนับสนุนรายการในวันนี้ครับนั่นก็คือ Plusbox นะครับบริษัท Fulfillment ที่เป็นบริษัทผู้ให้บริการสินค้าออนไลน์แบบครบวงจรนั่นเองนะครับบริการของ Trustbox นะครับมีครอบคลุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสต็อกสินค้าการ QC สินค้าการแพ็คนะครับไปจนถึงการจัดส่งสินค้านะครับสะดวกสบายมากๆจริงๆและที่น่าประทับใจกว่านั้นนะครับนั่นก็คือ Trustbox สามารถเชื่อมกับระบบ Marketplace ได้ด้วยอัตโนมัติเลยช่องทางหลักๆในโลกออนไลน์ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok หรือ Line Shop นะครับหากมีออเดอร์คำสั่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับข้อมูลก็จะเข้าถึงส่วนกลางของ Trustbox นะครับสามารถที่จะแพ็คและส่งออเดอร์ให้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลากับตรงนู้นตรงนี้จบที่ Trustbox เนี่ยแหละทุกอย่างเรียบร้อยได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมผ่านประสบการณ์ในการจัดการเรื่องของระบบ Order Planner เมื่อปีก่อนๆนะครับผมรับรู้ได้เลยครับว่ามันยากมากมันวุ่นวายจริงๆนะครับแต่ปีนี้น้องๆครับเราหมดปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราใช้ระบบบริการที่ครบวงจรของ Trustbox ครับ และนอกจากนี้นะครับเรายังมั่นใจได้ด้วยว่าสินค้าที่สต็อกในคลังจะมีมาตรฐานคุณภาพดีไม่บุบสลายไม่พังไประหว่างทางนะครับสามารถตรวจเช็คสถานะสินค้าได้แบบเรียลไทม์เลยผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ
ในส่วนของค่าบริการนั้นนะครับเริ่มต้นเพียงออเดอร์ละ10 บาทเองครับ Affordable มากๆแม้แต่แบรนด์เล็กๆก็เป็น partner ด้วยได้เช่นกันนะครับ ส่วนคลังสินค้าของเขาก็อยู่ไม่ไกลครับอยู่ตรงพระราม 5 นนทบุรีนี่เองส่งถึงมือลูกค้าไวแน่นอนครับ
หากใครสนใจให้ Trustbox นะครับเข้ามาช่วยในการดูแลธุรกิจของคุณให้ง่ายขึ้นส่งของได้ง่ายขึ้นนะครับสามารถติดต่อได้ที่ trustboxfulfillment.com นะครับที่ผมขึ้นให้ในบริเวณข้างหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะช่วยแปะลิงก์ไว้ใน description ให้ด้วยนะครับและถ้าหากว่าบอกว่ามาจาก Mission to the Moon Remaster ตอนนี้นะ ทาง Trustbox นะครับให้ส่วนลดค่าบริการไปเลย 20% นะครับตลอด 3 เดือนนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับ planner ทั้งหมด 4 สีในปีนี้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสีเบจนะครับสีชมพูนมเย็นนะครับสีน้ำเงินสี Mission to the Moon รวมถึงสีเขียว Olive นะครับลองคอมเมนต์กันเดาๆมาเล่นๆก็ได้นะครับว่าสีไหนจะขายดีส่วนตัวผมคิดว่านะสีชมพูมาแน่เลยนะครับทุกท่านคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับและอย่าลืมนะครับวันนี้มีโค้ดส่วนลดพิเศษในรายการ Remaster นะครับยังไงฝากติดตามรายการ Remaster ด้วยนะครับวันนี้มีของขวัญพิเศษมาให้ทุกท่านจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.